สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่บริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลบ้านเพนะคะ แต่เราไม่ได้มาขึ้นเรือหรือว่ามาเล่นน้ำทะเลแต่อย่างใด วันนี้เราจะมาปล่อยตัวปล่อยใจลอยไปกับว่าวยักษ์กันค่ะ ในงานเทศกาล Giant Kite Festival at Rayong เทศกาลรับลมทะเลและของดีบ้านเพเมืองระยอง งานเขาจะมีตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ 3 วันเท่านั้น ใครที่พลาดงานนี้ไปก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคนกันค่ะ พี่ไบร์ทตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจวิ่งไม่หยุดเลยนะคะ พื้นที่ก็กว้างขวาง แถมยังมีลมทะเลพัดมาเย็นสบายด้วยค่ะ ส่วนน้องบิงเดี๋ยวขอเวลาปรับตัวนิดนึงนะคะ เขายังกลัวๆอยู่ค่ะ เขาจะปล่อยว่าวตั้งแต่ 10 โมงจนถึงช่วงค่ำเลยนะคะ ใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทางนี้ ก็จะสามารถเห็นว่าวได้ตั้งแต่ไกลเลยค่ะ สำหรับวันที่ 2 นะคะ ก็จะมีเหล่าบรรดาสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลขึ้นมาโชว์ตัวอยู่บนท้องฟ้ากันเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆลองทายกันดูนะคะว่าแต่ละตัวเขาชื่ออะไรกันบ้าง มิมิตื่นเต้นไหม ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหน มุมตรง มุมสูง มุมเสย ก็สวยสะดุดตาไปหมดเลยค่ะ อดใจกันไม่ไหวแล้วนะคะ เด็กๆอยากจะเล่นว่าวบ้าง เดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อตรงเต็นท์อำนวยการสีขาวตรงนู้นค่ะ ของบิงจะเป็นว่าวงูสีชมพูนะคะ เขาจะแบ่งโซนเอาไว้นะคะ เด็กๆจะสามารถเล่นว่าวได้บริเวณฝั่งนี้ค่ะ นี่ พี่ไบร์ทชักจะเมื่อยเลยเอาว่าวมาฝากไว้ที่ก้อนหินค่ะ ตอนนี้ว่าวมันติดลมบนไปแล้วนะคะ เราก็แค่ผูกเอาไว้ว่าวเขาก็จะโบยบินของเขาได้เองค่ะ เด็กๆเริ่มหมดแรงแล้วนะคะ สนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพักไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะ
หรือว่ากำลัง
ร้านอาหารร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ มีแต่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูกเลยทีเดียว
ลมชมทะเลของดีบ้านเพเมืองระยองของทอดนะคะ
พี่ไบร์ทกับน้องบิงมาสะดุดกับน้ำผลไม้ร้านนี้นะคะ
นอกจากที่ว่ารับลมเย็นแล้วค่ะก็ยังมีชิวๆวันนี้นะคะดิฉันเนี่ย
เพราะว่าแก้วเขามีไฟอะค่ะ
นะคะหรือว่ามากับแฟน อันนี้ก็คือคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วค่ะที่บูธกลางงานกิจกรรมของเรานะคะ เพราะว่าภายในงานเนี่ยเขาพิเศษสุดๆ อีกเช่นสินค้าครบ 5 ร้านฟังให้ดีค่ะ สินค้าครบ 5 ร้าน
บิงบิงได้มาแล้วนะคะ สปาเกตตี้ของเด็กๆค่ะ อิ่มอกอิ่มใจกันมากเลยนะคะสำหรับงานแสดงว่าวยักษ์สุดตระการตา แถมยังมีกิจกรรมเล่นว่าวให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกันด้วย อิ่มท้องกับอาหารอร่อยๆนั่งฟังดนตรีสดบรรยากาศสบายๆริมทะเลแบบนี้ อะไรมันจะดีไปกว่านี้คะเนี่ย และถ้าเพื่อนๆอยู่ต่อกันอีกหน่อยนะคะ ช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มก็จะมีการโชว์กระบองไฟด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ครบจบอยู่ในงานเดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่ พวกเราไม่พลาดแน่นอนเลยค่ะ บ๊ายบาย